โอเคนะครับ เราก็เข้าไปที่การลงทะเบียนนะครับ แล้วก็ต่อด้วย บุคคลธรรมดานะครับ คลิกเข้าไปเลย เสร็จแล้วเขาก็จะให้เรากรอกรายละเอียดนะครับ ขั้นตอนแรกก็คือ เป็นหมายเลขบัตรประชาชน 13 หลักนะครับ ครับ เราก็ใส่ไปนะครับ ขอโทษทีครับ ขอโทษทีครับ ขาตั้งกล้องไม่ดีครับ กรอกรายละเอียดในส่วนนี้นะครับ ให้ครบถ้วนนะครับ โอเคนะครับ เราก็เข้าไปที่การลงทะเบียนนะครับ แล้วก็ต่อด้วย บุคคลธรรมดานะครับ คลิกเข้าไปเลย เสร็จแล้วเขาก็จะให้เรากรอกรายละเอียดนะครับ ขั้นตอนแรกก็คือ เป็นหมายเลขบัตรประชาชน 13 หลักนะครับ ครับ เราก็ใส่ไปนะครับ ขอโทษทีครับ ขอโทษทีครับ ขาตั้งกล้องไม่ดีครับ กรอกรายละเอียดในส่วนนี้นะครับ ให้ครบถ้วนนะครับ โอเคครับ เมื่อเรียบร้อยนะครับ ก็มาดูส่วนทางด้านขวามือนะครับผม เลือกเงินได้ที่ได้รับการยกเว้นนะครับ ส่วนมากก็จะมีช่องแรกเลย เงินสะสม กองทุนสำรองเลี้ยงชีพนะครับ Provident Fund แล้วก็เงินสมทบกองทุนประกันสังคมนะครับ ลงมากลางๆหน่อยครับ กลางๆ อันนี้เลยครับ โอเค แล้วก็ถ้าเรามีการส่งเบี้ยประกันชีวิต หรือว่ามีกองทุนอะไรก็ติ๊กไปนะครับ มีการบริจาคเงินจำนวนเท่าไหร่นะครับ ก็ให้คลิกไปนะครับ คลิกไปในส่วนหน้านี้ก่อนเลยนะครับผม ถ้าตรงนี้ไม่มีก็ทำรายการต่อไปนะครับ ชื่อทีนี้ก็ให้เรามาใส่เงินเดือนนะครับผม ในช่องแรกนะครับที่มาตรา 40 นะครับ ตามใบ 50 ทวิเลยครับ ครับผม แล้วก็เข้ามาที่ช่องนี้นะครับ คลิกมาตรงนี้เลย นั่นแหละครับ เงินสะสมกองทุนนะครับของเรานะครับ ไม่รวมกับส่วนของนายจ้างนะครับ ก็เป็นทั้งปีนะครับ ดูได้ที่ใบ หนังสือรับรอง การหักภาษีหน้าที่จ่ายนะครับ หรือใบ 50 ทวีของเรานะครับ ใส่เข้าไปเลยนะครับ ชื่อ อันนี้ให้เราใส่หมายเลขประจำตัวผู้เสียภาษีอากรนะครับ ก็ เลือกใส่ไปนะครับ ฟึบตรงนี้ถ้ากองทุนเราไม่เกิน 10,000 นะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่ถ้าเกิดเกิน 10,000 ให้เราใส่ช่องหมื่นแรกนะครับ แล้วอันที่2ก็ให้มายกเป็นบรรทัดที่2นะครับ โอเค หมายเลขประจำตัวของผู้จ่ายเงินได้ครับ ก็คือนายจ้างของเรานะครับ ซึ่งจะอยู่ทางด้านบนนะครับ ถ้าเป็นแบบปกติทั่วไป อันนี้ขออนุญาตปิดนิดนึงนะครับผม ปิดนิดนึง โอเค เมื่อทำเรียบร้อยนะครับ ก็ให้กดในขั้นตอนต่อไปนะครับ ทำรายการต่อไปเลย โอเค ตรงนี้เราลืมใส่นะครับ ข้างบนให้ใส่ 0.00 นะครับ ก็เลือกทำรายการต่อไปนะครับ โอเค ตรงนี้นะครับ ก็มาถึงช่องที่ให้ใส่เงินสมทบกองทุนประกันสังคมของเราทั้งปีนะครับ ในช่องขาวๆที่ว่างๆอยู่นะครับผม ก็ให้ดูยอดแล้วก็กรอกใส่ลงไป เสร็จแล้วก็ทำรายการต่อไปนะครับ ตรงนี้ให้ตรวจเช็คดูให้เรียบร้อยนะครับ ตรงนี้ถ้าเรารู้สึกว่ามันผิดตรงไหนเราก็กลับย้อนไปได้ทุกหน้านะครับ แต่ว่ามันจะเรียงตามขั้นตอน 1 2 3 4 5 6 นะครับ เมื่อเรียบร้อยแล้วนะครับ ฟุบตรงนี้นะครับรายได้ไม่ถึงเกณฑ์นะครับ เมื่อหักลดหย่อนต่างๆแล้วนะครับ ก็จะไม่มีการเสียภาษีนะครับ ก็ให้ทำรายการต่อไปนะครับ เรียบร้อยนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายให้เราทำการยืนยันการยื่นแบบนะครับ ปุ๊บ ก็เสร็จสิ้นนะครับ การยื่นแบบภาษีเงินได้นะครับ ตรงนี้ก็แนะนำให้พิมพ์แบบกันไว้นะครับ ถ้าเราใช้ Firefox เนี่ย ภาพที่ได้เนี่ยมันจะไม่ค่อยโอเคนะครับ ก็ให้เราบันทึกเป็น PDF ไว้ก่อนนะครับ ตรงนี้สำหรับตัวผมแล้วผมจะบันทึก PDF เก็บไว้นะครับ แล้วก็ส่งเข้าเมลตัวเองทำแฟ้มเก็บไว้ อีกหนึ่งส่วนก็ปริ้นออกมาครับผมเป็นการเก็บ reference ของเราไว้นะครับ ในทุกปีนะครับ เพื่อจะเอาไปยืนยันนะครับผม ชิปอันนี้ก็โหลดปริ้นนะครับ วันนี้ก็เรียบร้อยนะครับสำหรับเพื่อนๆทุกคนนะครับที่มีรายได้นะครับ เงินได้ก็ให้ยื่นแบบกันทุกคนนะครับ ถึงแม้ว่าเราจะไม่เสียภาษีนะครับ ก็ยื่นแบบไปนะครับ เป็นหน้าที่ของเรานะครับ วันนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ ยังไงฝากกดติดตามรับชมกันด้วยนะครับ